แขนซ้ายงอแก้ยังไงดีครับโปร
โอเค เดี๋ยวคิวลอง set up ดูนะ
ครับ
โอเค สมมติเราขึ้นไป backswing ปุ๊บเรากลับมาตีท่าเดิมปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ช่วงจังหวะเลยลูกตอนนี้ของคิวก็คือข้อศอกเนี่ยมีการดึงขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
ข้อศอกมันจะดึงขึ้นมาด้านบน
ครับ
ช่วงแขนเนี่ยมันจะมีความกว้างห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้
ครับ
โอเค ทีนี้เนี่ยวิธีการฝึกนะครับ จังหวะที่เข้ามาตีลูกครับ ผมอยากให้รู้สึกรักษาความห่างของข้อศอกทั้งสองข้างนะครับ ก็คือแขนมันจะค่อนข้างแนบกัน
ครับ
แล้วหมุนผ่านมาปุ๊บตรงนี้ การเคลื่อนที่ของแขนซ้ายนะครับ มันจะต้องมีการหมุนบิดขึ้นมาด้านนี้นิดนึง แต่ถ้าเราล็อกแขนซ้ายให้ข้อศอกชี้ขึ้นด้านบนนะครับ มันจะกางขึ้นมาอย่างนี้ โอเค
อืม
เดี๋ยวจะมีท่าซ้อมง่ายๆ เดี๋ยวปล่อยไม้นิดนึง โอเค มือซ้ายอย่างนี้นะ หมุนเสร็จขึ้นมาปุ๊บ มีการแบขึ้นมา นี่ ในลักษณะนี้โอเค เหมือนเราแบมือหมุนขึ้นมาอย่างนี้ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราคว่ำมือขึ้นมานะ เนี่ยข้อศอกมันจะพับขึ้นไปได้ง่าย
อืม
โอเค ถ้าเราแบขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย มันจะพับได้ยากแล้ว งอก็แบบงอได้เล็กน้อยในมุมนี้ เวลาเราถ่ายสวิงด้านข้างเนี่ย ยังไงก็ไม่เป็น chicken wing โอเค ทีนี้ลองเหวี่ยงไม้แล้วก็หมุนให้มือเป็นแบบเมื่อกี้เลย เราแค่จับไม้ไว้แล้วหมุนขึ้นมาในท่านี้เลย
ครับ
ลองซ้อมท่าดูก่อน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ จบค้างไว้ ค้างไว้ก่อนนะ โอเค เนี่ย หมุนมาปุ๊บเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีงอนิดนึงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราดูมุมนี้เนี่ย ดูด้านข้างเนี่ย ไม้กอล์ฟเนี่ยจะขึ้นบนไหล่ซ้ายพอดีเนี่ย ยังไงก็ไม่เป็น
ครับ
chicken wing แน่นอน
ครับ
โอเค ลองซ้อมเบาๆให้ชินก่อนสัก 2-3 ครั้งนะครับ ปึ๊บ โอเค ขออีกทีหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ไหนลองตีเลย <coughs> ช่วงแรกเริ่มซ้อมก็ลองตีช้าๆ แต่ว่าเน้นท่าไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแรงมาก
ครับ
โอเค ดูดีครับ เนี่ย ดูด้านข้างเนี่ยคือยังไงก็ไม่เป็น chicken wing แน่นอนแล้ว
ครับ
ง่ายไหมครับ
ง่ายครับ